แม่ขอตังค์ไปเคลียร์กับเพื่อนหน่อยดิ
แต่แม่ไม่มีอะลูก
เฮ้ยเดี๋ยวตังค์ไปไหนหมดนะ
แต่แม่ไม่มี
แล้วนี่อะแม่ แล้วไม่
แม่ไม่มีลูก
แล้วนี่เรา ไม่อยู่เลยแต่เราเป็น
ฉันรำคาญเธอรับไปสิแม่เธอเนี่ย
เออฉันจะไปรับเนี่ยรำคาญมากเลย
ฉันไม่ไหวแล้ว
ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าเป็นลูกสาวของคุณบีหรือเปล่าครับ
ไม่ทราบว่านี่ใครเหรอคะ
ผมโทรจากหน่วยกู้ภัยนะครับ คุณตั้งใจฟังผมดีๆนะครับ
มีเรื่องอะไรคะ
ตอนนี้แม่ของคุณเสียชีวิตแล้วครับ
แม่ดีเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนนี้คุณบีเสียชีวิตอยู่ที่บ้านแล้วครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนอะคะ
ที่บ้านของคุณบีครับ ยังไงรบกวนคุณมาที่บ้านด้วยนะครับ
ดาวเป็นไงลูก
โอ้ค่ะแม่หนูเสียแล้วค่ะหนูไม่เหลืออะไรแล้วตังค์ทำศพหนูก็ไม่มีค่ะ
เออแล้วแม่ได้ทำประกันชีวิตไว้ไหมลูกกลับไปดูที่บ้านหน่อยเร็ว
ประกันชีวิตเหรอคะ
ใช่
ช่วยได้เหรอคะครู
ช่วยได้กลับไปดูกรมธรรม์ที่บ้านเลยว่ามีไหม
งั้นหนูกลับไปดูที่บ้านก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า